ใครชอบโรเซ่ Blackpink ต้องดูกับตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของ Tiffany and Co ถ้าจะพูดถึงแบรนด์เครื่องประดับสัญชาติอเมริกัน โซเฟียว่า Tiffany and Co น่าจะเป็นชื่อที่ใครๆหลายคนคุ้นหูกันนะคะ แต่ใครจะรู้ไหมว่า Tiffany and Co ที่ก่อตั้งโดยชาลูอิส ทิฟฟานีเมื่อปี หนึ่งแปดสามเจ็ด ได้เริ่มต้นจากเงินเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์ที่เขาได้มาจากพ่อของเขา เพื่อไปเปิดร้านเครื่องเขียนและเครื่องของตกแต่งบ้าน จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไปร้อยกว่าปี กลายมาเป็น Tiffany and Co ที่โด่งดังในทุกวันนี้ค่ะ ด้วยดีไซน์ที่สามารถหยิบมาใส่ได้ทุกวันไม่มีเบื่อ แต่ยังแฝงไว้ด้วยความหรูหรา จึงทำให้ Tiffany and Co เข้าไปอยู่ในใจหลาย ๆ คนได้ไม่ยากค่ะ และเมื่อแบรนด์เปิดตัว Global Brand Ambassador อย่างโรเซ่ทำให้ Tiffany and Co ได้รับความสนใจมากขึ้นไปอีก ด้วยภาพลักษณ์ที่แสนสง่างามและดูเท่ของโรเซ่จึงทำให้เธอเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ชนิดที่เรียกว่าเมื่อแบรนด์เปิดตัวภาพแคมเปญ Tiffany Rock ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ทุกคนก็ให้ความสนใจกับเครื่องประดับที่เธอสวมใส่ในทันทีเลยค่ะ และนี่ก็เป็นภาพชุดแรกที่เผยแพร่ออกมาที่โรเซ่ได้ร่วมกิจกรรมในฐานะ Global Brand Ambassador กับเครื่องประดับคอลเลกชัน Tiffany Hardware คอลเลกชันนี้ได้เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นคอลเลกชันที่แสดงถึงความทันสมัย มีพลังของความแข็งแกร่ง แต่ก็ยังแฝงไว้ซึ่งความหรูหรา ซึ่งโรเซ่ก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเครื่องประดับได้อย่างไร้ที่ติเลยค่ะ นับตั้งแต่โรเซ่ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Tiffany and Co ก็นับถือว่าเป็นก้าวสำคัญเพราะนอกจากจะดึงดูดให้ผู้คนสนใจในตัวแบรนด์มากขึ้นแล้ว การเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มตัวครั้งนี้ทำให้แบรนด์มียอดขายเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเลยทีเดียวค่ะ ปังจริง ๆ ค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมหลาย ๆ คนรวมไปถึงแฟนคลับจากทั่วโลก จึงยกให้เธอเป็นหนึ่งไอคอนคนสำคัญที่ขับเคลื่อนโลกเรื่องประดับระดับ high-end ให้กลับมาเป็นที่นิยมและคึกคักอีกครั้งค่ะ จบตอนนี้แล้วโซเฟียเชื่อว่าคงมีใครหลาย ๆ คนแอบเผลอใจอยากได้เจ้ากล่องสีฟ้า turquoise นี้มาเป็นคอลเลกชันส่วนตัวนะคะ ขนาดโซเฟียยังต้องหามาเก็บเป็นคอลเลกชันไว้เลยค่ะ